สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ที ซี แพรวค่ะ
ที ซี แบมครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Lucky Travel เกมสนุกๆที่มีของรางวัลสุดจี๊ดเป็นของกำนัลครับ
แน่นอนค่ะ แล้วช่วงนี้เนี่ยใกล้สงกรานต์เข้ามาแล้วด้วย แบมมี plan หรือยังจะไปเที่ยวไหน
โอ้โห ผมวางแผนมาเป็นปีแล้ว
งั้น plan ต้องเลิศเจ๋งมากแน่เลยบอกมาเลยจะไปที่ไหน
ก็ต้องเล่นน้ำอยู่หน้าปากซอยออฟฟิศเนี่ยแหละครับ
อ้าว
ก็ต้องมาถ่ายรายการทุกวันเนี่ย
โอ้ยพูดซะน่าสงสารเชียว งั้นไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อแบมไม่ได้ออกต่างจังหวัดไปไหน เปลี่ยนบรรยากาศไปนอนนอกบ้านดูบ้างเปล่า
คุณหมายถึงให้ผมไปนอนสนามหญ้าหน้าบ้านเนี่ยนะครับ
แน่นอนค่ะ ไปนอนกับกรงน้องหมาอ่ะไม่ใช่
เอ้ย
เราหมายถึงว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศไปนอนนอกบ้านทั้งทีเนี่ย มันก็ต้องเป็นโรงแรมสวยๆ บรรยากาศดีๆ
พูดอย่างนี้แปลว่าต้องมีบัตรที่พักโรงแรมมาแจกกันแน่เลย
แน่นอนค่ะ เพราะเราคือ Lucky Travel รายการที่มีแต่ของฟรีๆ ดีๆ มาแจก วันนี้ค่ะ แพรวมี voucher นะคะ ห้องพัก สอง วัน หนึ่ง คืน พร้อมฟรีอาหารเช้าด้วยจากโรงแรมฟูรามาสีลมมาแจกค่ะ โรงแรมฟูรามาเป็นโรงแรมในเครือของโรงแรมฟูรามาสิงคโปร์ มีสาขาในประเทศไทยทั้งหมด หก แห่งคือ เชียงใหม่ พัทยา สาทร อโศก สุขุมวิทซอยหนึ่ง และฟูรามาสีลม ซึ่งเป็นสาขาไฮไลท์ของฟูรามาภายในประเทศไทยเลยทีเดียว ฟูรามาสีลมตั้งอยู่ใจกลางสีลม เป็นย่านธุรกิจ แหล่งช้อปปิ้ง และสถานบันเทิงมากมาย เพียงแค่ ห้า นาทีจากรถไฟฟ้าช่องนนทรีย์ภายในได้รับการออกแบบและตกแต่งแบบร่วมสมัย พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีสระว่ายน้ำที่มองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาของกรุงเทพมหานครเลยทีเดียว
On the couch, the moment I could see it, yes, yes.
แล้ววันนี้นะคะ แพรวก็มีบัตร voucher ห้องพักค่ะ สอง วัน หนึ่ง คืนแบบ Deluxe นะคะ มาแจกพร้อมฟรีอาหารเช้าสำหรับ สอง ท่าน มูลค่าถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียว อยากได้หรือเปล่าแบ
โอ้โหอยากไปสิครับอย่างนี้
ม อยากได้ต้องทำยังไงคะ
อยากได้คงต้องส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมเล่นเกมกับเรา
อ่ะถั่วต้วนเก่งมากขอมือหน่อย
เอ้ย
เลยค่ะ เอาเป็นว่าส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาเลยค่ะ และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ
คำถามของเราวันนี้ก็คือสนามบินของประเทศสิงคโปร์มีชื่อว่าอะไรครับ พิมพ์ แอล ที เว้นวรรค เอ ถ้าคุณคิดว่าเป็นสนามบินนาริตะ หรือพิมพ์ แอล ที เว้นวรรค บี ถ้าคุณคิดว่าเป็นสนามบินชางฮี ก็ส่งคำตอบที่คุณคิดว่าถูกต้องนะฮะ เข้ามาได้ที่ สี่สองสองหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ครับ หมดเขตรับ เอส เอ็ม เอส วันศุกร์ที่ หนึ่ง เมษายนครับ
เอาละค่ะ ระหว่างที่คุณผู้ชมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะตอบข้อ เอ หรือข้อ บี ดี ตอนนี้แพรวขอเฉลยคำถามแล้วก็ประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากอาทิตย์ที่แล้วก่อนนะคะ และคำตอบที่ถูกต้องของคำถามที่เราถามไปว่า ถ้าหากเทียบเวลาตามเวลามาตรฐานสากล หรือเวลามาตรฐานกรีนิชแล้ว ประเทศไทยจะมีเวลาที่เร็วกว่าประเทศอังกฤษ เจ็ด ชั่วโมง ถ้าตอนนี้ที่ประเทศเกาหลีเป็นเวลา แปด โมงเช้า ที่นิวยอร์กจะเป็นเวลากี่โมง คำตอบก็คือ แอล ที เว้นวรรค บี สี่ทุ่มของเมื่อวานค่ะ และผู้โชคดีที่ได้รับบัตรส่วนลดมูลค่า หนึ่งพัน บาทจากร้านกิวโคคุก็คือเจ้าของ เอส เอ็ม เอส ทั้ง ห้า ท่านที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะคะ
เอ่อใครที่โชคดีเราได้บัตรส่วนลดไปแล้วยังไม่รู้จะชวนใครไปนี่ก็ชวนผมได้นะครับ เรื่องกินเนี่ยว่างเสมอ
โอ้โห ให้มันน้อยๆหน่อยค่ะ เรื่องกินเนี่ยไม่ได้เลยนะ แต่แพลวหิวหิวนิดหน่อยอะ ไปหาขนมกินกันไหม
อันน่ะเห็นไหมว่าแต่ผมคุณนี่ก็ใช่ย่อยเหมือนกันไปผมก็หิวเหมือนกันแต่เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมกันก่อน
อ่ะ ค่ะ ค่ะ งั้นวันนี้นะคะ เวลาของ Lucky Travel ก็หมดลงแล้ว กลับมาพบกับแพรวแล้วก็แบมได้ใหม่นะคะ ช่องเก่าเวลาเดิม วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ